พระราชพิธีฉัตรมงคลเริ่มขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ โดยทรงมีพระราชดำริว่าในประเทศที่มีพระเจ้าแผ่นดิน วันที่เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติบรมราชาภิเษกนั้นเป็นมหามงคลสมัยควรแก่การเฉลิมฉลองจึงถือให้วันนั้นเป็นวันนักขัตฤกษ์มงคลการและควรมีการสมโภชพระมหาเศวตฉัตรและเครื่องราชกกุธภัณฑ์ให้เป็นสวัสดิมงคลซึ่งถือเป็นโบราณราชประเพณีสืบมา เครื่องราชกกุธภัณฑ์หมายถึงเครื่องใช้ประกอบพระราชอิสริยยศแห่งพระมหากษัตริย์ ประกอบด้วยพระมหาเศวตฉัตรแสดงถึงพระบารมีและพระบรมเดชานุภาพที่ปกแผ่ไปทั่วทิศานุทิศ พระมหาพิชัยมงกุฎ หมายถึงทรงรับพระราชภาระอันหนักยิ่งของแผ่นดินเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน พระแสงขรรค์ชัยศรีหมายถึงทรงรับพระราชภาระปกป้องแผ่นดินให้พ้นจากพยันตราย ทานพระกรหมายถึงทรงดำรงราชธรรมเพื่อค้ำจุนบ้านเมืองให้ผาสุกมั่นคง พระแส้จามรีกับพัดวาลวิชนี หมายถึงทรงขจัดปัดเป่าความทุกข์ยากเดือดร้อนของอาณาประชาราษฎร์ ฉลองพระบาทเชิงงอนหมายถึงทรงทำนุบำรุงปวงประชาทั่วรัฐสีมาอาณาจักร พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่สิบแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เมื่อวันที่สี่พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันฉัตรมงคลจึงเป็นวันที่ระลึกถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษกซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีโดยสมบูรณ์ต่อจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นับเป็นเหตุการณ์ครั้งสำคัญอีกวาระหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทยที่ประชาชนได้มีโอกาสเห็นโบราณราชประเพณีที่สืบทอดมายาวนาน ด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พสกนิกร ดังพระปฐมบรมราชโองการ เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป ในโอกาสมหามงคลสมัยวันฉัตรมงคล วันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงประชาตราบกาลนาน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะกับรายการรอบรั้วเทพสตรีประจำรอบสัปดาห์นี้ค่ะในรอบสัปดาห์นี้นะคะมีข่าวสารการจัดกิจกรรมต่างๆมาฝากคุณผู้ชมมากมายหลากหลายข่าวสารอีกสักครู่หนึ่งกลับมาพบกันหลังจากพักเบรกโฆษณาค่ะ
พักผ่อนสุขกายกับห้องพักแสนสบายไปกับเทพธานีเพลสนะคะ เปิดบริการทุกวันพิเศษสุดในช่วงนี้ ห้องพักธรรมดาทั้งเตียงเดี่ยวและเตียงคู่เพียงห้าร้อยบาท ห้อง วี ไอ พี หนึ่งพัน บาท พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกอีกครบครัน โรงแรมเทพธานีเพลส อยู่ด้านหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ริมถนนนารายณ์มหาราช ห่างจากศาลพระการเพียงหนึ่งกิโลเมตร สำรองห้องพัก โทร ศูนย์ สาม หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด สอง และ สี่ หนึ่ง สาม สี่ ห้า ห้า เลือกพักโรงแรมเทพธานีเพรส ถูกใจใช่เลยค่ะ
ถ้าพูดถึงน้ำดื่มลาวสี ใส สะอาด มีคุณภาพ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกัญญาบาล รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีในครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมจินดามณี แปด ชั้น แปด อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วยการพิจารณาการผ่อนผันให้นักศึกษาระดับปริญญาตรี และระดับบัณฑิตศึกษาไม่ต้องชำระค่าปรับ รวมถึงการพิจารณาแนวทางการพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีด้วย เมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณลานธรรม และห้องโถงชั้นหนึ่งอาคารรัตนเทพสตรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกัญญาบาล รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้นำคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย คณะกรรมการสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีและนักศึกษา เข้าร่วมในพิธีทำบุญและสรงน้ำพระพุทธรูป เนื่องในโอกาสประเพณีวันสงกรานต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสืบสานประเพณีสงกรานต์ของชาวไทย สร้างความเป็นสิริมงคลให้เกิดขึ้นภายในหน่วยงาน รวมถึงสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรในสังกัดมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สำหรับกิจกรรมต่างๆภายในงานประกอบด้วย พิธีสักการะและสรงน้ำพระศรีศากยทศพล มงคลเทพสตรีลีลา พระพุทธปล่องมณีมงคลสถิตเทพสตรี และท้าวมหาพรหมวิทยาพัฒน์ พิธีเจริญพระพุทธมนต์และถวายปิ่นโต ถวายผ้าไตรและเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ พิธีสรงน้ำพระพุทธรูป จากนั้นรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้กล่าวอวยพรเนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในเทศกาลสงกรานต์ของชาวไทยด้วย เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณเทวสถานปรางแขก อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์พนิพาเดชพล คณบดีคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์นฤมลวรรณสุขไมตรี รองคณบดีฝ่ายบริหาร และคุณคณิษฐาสุขใส หัวหน้าสำนักงานคณบดีคณะวิทยาการจัดการ เป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ร่วมในพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายแด่พระสงฆ์ เนื่องในโอกาสประเพณีวันสงกรานต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจัดโดยเทศบาลเมืองลพบุรี โดยได้รับเกียรติจากคุณนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี
ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมพีมวนาหนึ่ง โรงแรมรอยัลริเวอร์แควร์รีสอร์ท จังหวัดกาญจนบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกัญญาบาล รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้นำคณะผู้บริหาร คณบดี ผู้อำนวยการสถาบัน สำนัก ผู้อำนวยการกอง และบุคลากรในสังกัดกองนโยบายและแผน ได้เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีซึ่งจัดโดยกองนโยบายและแผนสำนักงานอธิการบดี สำหรับการประชุมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมกันในการสร้างแผนความเป็นเลิศของแต่ละหน่วยงาน ที่สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์หลักของมหาวิทยาลัย ที่สามารถนำไปใช้ในการปฏิบัติงาน ที่มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับการประชุมในครั้งนี้มีกำหนดจัดขึ้นเป็นระยะเวลา สาม วัน คือในระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการแถลงนโยบายและแนวทางในการพัฒนามหาวิทยาลัย โดยรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี การนำเสนอแผนงานบริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีของรองอธิการบดี และผู้ช่วยอธิการบดี รวมถึงการนำเสนอผลการสำรวจปัญหาและความต้องการของอาจารย์และบุคลากรณปัจจุบัน โดยในวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการแบ่งกลุ่มระดมความคิดเห็นการนำเสนอและสรุปแนวทางการดำเนินงานตามพันธกิจ ห้า ด้าน ตามนโยบายและแนวทางในการพัฒนามหาวิทยาลัย ซึ่งประกอบด้วยด้านการพัฒนากำลังคน ด้านบริการวิชาการ ด้านการวิจัย ด้านศิลปวัฒนธรรม และด้านการบริหารจัดการ รวมถึงการประชุมปฏิบัติการในการทำแผนพัฒนาความเป็นเลิศของหน่วยงาน ส่วนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการนำเสนอความเป็นเลิศของแต่ละหน่วยงาน การคัดเลือกและมอบรางวัลแผนความเป็นเลิศยอดเยี่ยม และการสรุปผลการประชุม คุณสมนึกแตงชาตพันธ์ ประธานคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยในครั้งที่ สี่ ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมชั้น หก อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมกว่า สองในสาม เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วย การพิจารณาโครงการเพชรเทพสตรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การพิจารณาแบบฟอร์มการเสนอชื่อผู้รับรางวัลเพชรเทพสตรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมถึงการพิจารณากิจกรรมหารายได้ เพื่อสนับสนุนทุนการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วย รองศาสตราจารย์ดรสุภวัฒน์ ลาวัณวิสุทธิ์ประธานสภาคณาจารย์และข้าราชการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีให้เกียรติเป็นประธานการประชุมสภาคณาจารย์และข้าราชการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีในครั้งที่สี่ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ณห้องประชุมชั้นหกอาคารสำนักงานอธิการบดีซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมกว่าสองในสามเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวาระสำคัญที่สืบเนื่องจากการประชุมเมื่อครั้งที่ผ่านมาประกอบด้วยการพิจารณารายงานสรุปผลการดำเนินการตามมติสภาคณาจารย์และข้าราชการการพิจารณาคุณสมบัติของบุคคลที่สมควรได้รับรางวัลเพชรเทพสตรีและการพิจารณาประกาศมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีเรื่องกำหนดเครื่องแต่งกายของนักศึกษาภาคปกติ อาจารย์ดรภัสยกร เหล่าสวัสดิกุลคณบดีคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประจำคณะครุศาสตร์ในครั้งที่สี่ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วยการพิจารณาอนุมัติผลการเรียนของนักศึกษาการพิจารณารายงานผลการดำเนินงานตามแผนบริหารจัดการความเสี่ยงของคณะครุศาสตร์ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณวิชัยศรีขวัญนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีในครั้งที่สี่ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ณห้องประชุมชั้นหกอาคารสำนักงานอธิการบดีซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วยการพิจารณาแต่งตั้งเลขานุการสภามหาวิทยาลัยการพิจารณาอนุมัติให้ปริญญามหาบัณฑิตการพิจารณาร่างแผนยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ การพิจารณาร่างกฎบัตรคณะกรรมการตรวจสอบประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีและการพิจารณาแต่งตั้งบุคคลเป็นเลขานุการของคณะกรรมการแทนตำแหน่งที่ว่าง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมอำเภอเมืองลพบุรี อาจารย์ดวงทิพย์ รับพรดี รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ร่วมเป็นเกียรติในพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ เบื้องหน้าพระบรมสาทิสลักษณ์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน โดยได้รับเกียรติจากคุณนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาขาวิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีได้จัดให้มีการอบรมเชิงปฏิบัติการ การเรียนรู้วิทยาศาสตร์ที่บูรณาการร่วมกับเทคโนโลยีในรูปแบบของการอบรมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์สำหรับการอบรมในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนักศึกษาสาขาวิชาเคมีที่เข้าร่วมการอบรมจำนวน แปดสิบ คนได้มีการพัฒนาความรู้และทักษะด้านการสอนสำหรับครูเคมีโดยใช้เทคโนโลยีให้มีคุณภาพและเพื่อให้นักศึกษาได้นำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาเคมีที่บูรณาการร่วมกับเทคโนโลยีได้โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอโนดา รัชเวชอาจารย์ประจำสาขาวิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่อาจารย์ดรนันทวรรณ พัวพันธ์อาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์และคุณธีรวุฒิโต๊ะไทยสงฆ์นักวิชาการอิสระให้เกียรติเป็นวิทยากรการอบรมสำหรับการอบรมในครั้งนี้กำหนดจัดขึ้นเป็นระยะเวลา สี่ วันคือในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบของการบรรยายและการฝึกปฏิบัติการใช้เทคโนโลยีกับการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษาคณะเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีได้จัดให้มีการประชุมเชิงปฏิบัติการการวิเคราะห์สมรรถนะนักศึกษาสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษาในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้คณาจารย์ผู้รับผิดชอบในหลักสูตรจำนวน หก คนได้ร่วมกันในการจัดทำสมรรถนะรายวิชาเอกของหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษาแบบรายชั้นปีและเพื่อให้คณาจารย์ในหลักสูตรได้มีหลักในการพัฒนาสมรรถนะตามศาสตร์ของสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษาโดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธรัตน์อารีราชคณบดีคณะเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามให้เกียรติเป็นวิทยากรการประชุม เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาขาวิชาพละศึกษาคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีได้จัดการสัมมนาการพัฒนาสมรรถนะตามศาสตร์ของสาขาวิชาพละศึกษาหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตในรูปแบบของการสัมมนาผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้คณาจารย์ประจำหลักสูตรจำนวน หก คนได้มีหลักการและวิธีการในการจัดการเรียนการสอนตามสมรรถนะตามศาสตร์ของสาขาวิชาพละศึกษาและเพื่อให้เกิดการพัฒนาสมรรถนะในรายวิชาเอกของหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาเอกแบบรายชั้นปีโดยได้รับเกียรติจากอาจารย์ดรวิกรม สุขธนี อาจารย์ประจำสาขาวิชาพละศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา และผู้ช่วยศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยตรีหญิง ดรสุภวรรณ วงศ์สร้างทรัพย์ อาจารย์ประจำภาควิชาพละศึกษาและกีฬา คณะศึกษาศาสตร์และพัฒนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน ให้เกียรติเป็นวิทยากรการสัมมนา ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้อง ยี่สิบทับสิบศูนย์หนึ่ง อาคารคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สาขาวิชาอุตสาหกรรมศิลป์ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาทักษะนักคิด นักประดิษฐ์ นักสร้างสรรค์นวัตกรรม ให้กับนักศึกษาในหลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิต สาขาวิชาอุตสาหกรรมศิลป์ จำนวน สามสิบ คนสำหรับการอบรมในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้นักศึกษานั้นเกิดการพัฒนาสมรรถนะตามศาสตร์ของรายวิชาเอก และเพื่อเป็นการพัฒนาทักษะปฏิบัติการด้านการเป็นนักคิด นักประดิษฐ์ นักสร้างสรรค์นวัตกรรม โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุภชัย แก้วจันทร์ รองคณบดีฝ่ายวิจัยและบริการวิชาการ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรภานุเมธ สุขศรีสิริวัฒน์ อาจารย์ประจำสาขาวิชาอุตสาหกรรมศิลป์และเทคโนโลยี คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ คุณวัชระแหวนเพชร และคุณพานุวัฒน์ ธรรมเจริญ จากสาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิต คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ให้เกียรติเป็นวิทยากรการอบรม สำหรับการอบรมในครั้งนี้มีกำหนดจัดขึ้นเป็นระยะเวลา สาม วัน คือในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบของการบรรยายและการฝึกปฏิบัติ การตั้งชื่อโครงการ การออกแบบงานสร้างสรรค์ การสร้างแบบโมเดลสิ่งประดิษฐ์ รวมถึงเทคนิคการนำเสนอสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมด้วย เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมชั้น สอง อาคารคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะกรรมการสรรหาคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้จัดให้มีการแสดงวิสัยทัศน์และยุทธศาสตร์การพัฒนาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ของผู้มีสิทธิ์เข้ารับการสรรหา เป็นคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในรูปแบบของการแสดงวิสัยทัศน์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ต่อหน้าคณะกรรมการสรรหา คณาจารย์ และบุคลากรในสังกัดคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งมีผู้มีสิทธิ์เข้ารับการสรรหา เป็นคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพียงหนึ่งท่าน ซึ่งได้แก่อาจารย์ดรสัตพลมุ่งค้ำกลาง อดีตคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมชั้น สอง อาคารคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะกรรมการสรรหาคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้จัดให้มีการแสดงวิสัยทัศน์และยุทธศาสตร์การพัฒนาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ของผู้มีสิทธิ์เข้ารับการสรรหา เป็นคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในรูปแบบของการแสดงวิสัยทัศน์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ต่อหน้าคณะกรรมการสรรหา คณาจารย์ และบุคลากรในสังกัดคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งมีผู้มีสิทธิ์เข้ารับการสรรหา เป็นคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพียงหนึ่งท่าน ซึ่งได้แก่อาจารย์ดอกเตอร์สัตพลมุ่งค้ำกลาง อดีตคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกา ณ ห้องประชุมชั้น สอง คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะกรรมการสรรหาคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้จัดให้มีการลงคะแนนหยั่งเสียง ผู้มีสิทธิ์เข้ารับการสรรหาเป็นคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จากคณาจารย์และบุคลากรในสังกัดคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ภายหลังปิดหีบการลงคะแนนเสียงในเวลา สิบห้านาฬิกา คณะกรรมการได้เริ่มทำการนับคะแนนและสรุปผลเป็นดังนี้ หมายเลขหนึ่ง อาจารย์ดอกเตอร์สัตพลมุ่งคำกลาง ได้รับคะแนนเสียง สามสิบสาม คะแนน จากจำนวนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงจำนวน หกสิบสี่ คน มาใช้สิทธิ์ลงคะแนนจำนวน ห้าสิบ คน และไม่ประสงค์ลงคะแนนจำนวน สิบเจ็ด ใบ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรม ซี แอนด์ ซี จังหวัดเชียงราย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กัญญาบาล รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กันตพัฒน์กิติอัชวาน รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ อาจารย์ ดอกเตอร์สมชัยวัชระปัญญาวงศ์ รองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและวิจัย คุณสุภารัตน์สินสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดี และคุณมนสิชาชัมมรี นักวิเทศสัมพันธ์ ได้เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ต่างประเทศมหาวิทยาลัยราชภัฏ สามสิบแปด แห่ง ซึ่งจัดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย สำหรับการประชุมในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การต่างประเทศของมหาวิทยาลัยราชภัฏให้สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน และสอดคล้องกับการพลิกโฉมมหาวิทยาลัย โอกาสนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กัญญาบาล รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นวิทยากรบรรยาย ในประเด็นการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ต่างประเทศ ภายใต้โครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยด้วย
รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พงษ์หรดาน ประธานคณะกรรมการตรวจสอบประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการตรวจสอบประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีในครั้งที่สี่ ณ ห้องประชุมชั้น หก อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีประเด็นร่วมพิจารณาเกี่ยวกับรายงานผลการดำเนินงานทางการเงิน การรับจ่ายเงิน ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอปรัชญารัชกาลที่ เก้า มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กัญญาบาล รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กันตพัฒน์กิติอัชวาน รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ อาจารย์ดอกเตอร์สมชายวัชระปัญญาวงศ์ รองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและวิจัย คุณสุภารัตน์สินสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานอธิการบดี และคุณมนสิชาชัมมรี นักวิเทศสัมพันธ์ ได้เข้าร่วมการประชุมสัมมนาเพื่อรับมอบนโยบายการขับเคลื่อนการพัฒนาวิทยาสถาน ด้านสังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล การลงนาม เอ็ม โอ ยู การขับเคลื่อนการพัฒนาด้านสังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ และศิลปกรรมศาสตร์ของประเทศ ระหว่างสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม กับมหาวิทยาลัยราชภัฏ สามสิบแปด แห่ง และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล เก้า แห่ง รวมถึงการประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ให้เกียรติเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมโดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์อเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด โดยเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีเป็นการประชุมสัมมนาเรื่องการขับเคลื่อนการพัฒนาวิทยาสถาน ด้านสังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ และศิลปกรรมศาสตร์แห่งประเทศไทย หรือทัชชา และเรื่องการยกระดับคุณภาพการศึกษาในระดับอุดมศึกษา การผลิตและพัฒนาครู โดยศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์อเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม จากนั้นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กัญญาบาล รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ร่วมบันทึกลงนามความร่วมมือการขับเคลื่อนการพัฒนาด้านสังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ และศิลปกรรมศาสตร์ของประเทศ ระหว่างสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม กับมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง สามสิบแปด แห่ง และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล เก้า แห่ง โดยมีสาระสำคัญตามบันทึกลงนามเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและระบบนิเวศสำหรับการวิจัย สาขามนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ และศิลปกรรมศาสตร์ และการบูรณาการข้ามศาสตร์ เพื่อตอบโจทย์ความท้าทายของสังคม และการพัฒนาที่ยั่งยืนของประเทศ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัยและวิชาการ รวมถึงบุคลากรทางด้านสังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ และศิลปกรรมศาสตร์ ที่นำไปสู่การสร้างคุณค่า และผลประโยชน์ของชาติ ตลอดจนเป็นคลังปัญญา เพื่อแก้ไขปัญหาสังคมในปัจจุบัน ตลอดจนเพื่อสร้างความร่วมมือ และระดมสมองจากผู้ที่เกี่ยวข้อง ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย นักวิชาการ นักวิจัย และผู้เชี่ยวชาญจากหลากหลายสาขา เพื่อการวิจัยทางด้านมนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ และศิลปกรรมศาสตร์ กับหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องทั้งในและต่างประเทศ อีกทั้งยังเพื่อพัฒนาและเชื่อมโยงองค์ความรู้ ทางด้านศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยที่ต่อยอดการประยุกต์ใช้ไปสู่นวัตกรรมทางเศรษฐกิจและสังคม ที่ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลายอย่างเป็นรูปธรรม และทำให้งานวิจัยเกิดผลกระทบในวงกว้าง รวมถึงการอนุรักษ์และฟื้นฟูทุนทางสังคม และวัฒนธรรมของแต่ละชุมชน ซึ่งจะนำไปสู่การถ่ายทอดองค์ความรู้และภูมิปัญญา และการสร้างความภาคภูมิใจในรากเหง้าของคนในท้องถิ่น โดยบันทึกลงนามความร่วมมือฉบับดังกล่าวมีระยะเวลาของสัญญา ห้า ปีคือระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จากนั้นในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมแสนหวี หอประชุมใหญ่ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย เป็นการประชุมสัมมนาเรื่อง อวสร้างชาติ การปรับบทบาทหน้าที่มหาวิทยาลัยเพื่อการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างพลวัต และความท้าทายใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคต โดยศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์อเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม และในเวลา สิบสามนาฬิกา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กัญญาบาล รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้เข้าร่วมการประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศในครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ลินดาเกณฑ์มา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาในฐานะประธานที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏให้เกียรติเป็นประธานการประชุม
หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับช่วงของรายการรอบรั้วเทพสตรีประจำรอบสัปดาห์นี้ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย อาทิตย์หน้ากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการรอบรั้วเทพสตรี วันนี้ดิฉันพร้อมด้วยทีมข่าวประชาสัมพันธ์ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ